วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2565
ดร.เอกพันธุ์ อินทร์ใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี
มอบหมายให้ นางนันทภัทร แก้วดอนไพร ผู้อำนวยการกองคลัง หัวหน้าฝ่าย และเจ้าหน้าที่ของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
นำนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมรับชมโขนภาพยนตร์ HANUMAN White Monkey เพื่อเป็นการทำนุบำรุงมรดกศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของชนชาติไทย ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยมีนายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
นายชูชีพ พงษ์ไชย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วม
ณ โรงภาพยนตร์ SF Cinema ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน จังหวัดสุพรรณบุรี